ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาพ่อหมอธรรมเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางต่องวดเนาะค่ะว่าพ่อหมอธรรมสิมีแนวทาง ตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ พ่อหมอธรรมก็ได้ ไปนั่ง สมาธิเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าพ่อหมอธรรมสิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ไปรับชมรับฟังจากพ่อหมอธรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อหมอธรรม
ครับพ่อหมอธรรมครับ
ครับสวัสดีครับ
มา
เออ
มาขอแนวทางนี่นี่แหมเขามา
เออ
สองสองงวดหรือสามงวดก็ครับ
สามแล้ว
สามเนาะแม่นบ่
เขางวดสามงวดแล้ว เออ
ว่าหกงวดออกหกสี่สองก็คือว่าฝันจังอยู่
เออ นั่นละเขาแห้งเขาคักต้น
งวดออกหกสี่สองบ่ครับ
เออ บอกเขาไปแห้งเขาคักต้น คนถูกก็มีคนที่โทรมา ถ้าสร้างไก่โทรมาเอากระถือ
ครับ
เพราะว่าบอกเขาไป เขาก็เข้าใจอยู่
ครับ
ผู้เขาผู้เขาซื้อน้ำก็เขาจะเขาก็เข้าใจ เพราะว่าเขาเขาถามพอมาทำก่อนเด้
ครับ
ฝันว่าเนาะเขาหอข่ม ข่มหลังคามากเขาเขียนพระอาจารย์สำ
ครับ
เขาถามว่าพอมาทำมาเอาเลขบ่ว่าท่าน
ครับผม
เอาบ่ได้มาเอาเลขมาหับบาทมาหับบาทอยู่นี่ซุมือสี่แยกนี่ซั่นดอก
ครับ
เขาหอมาได้สองคนได้ผู้ชาย บาทก็ไปหับบาทอยู่หันสี่แยกอีหลี
ครับ
เออตอนนั้น ตอนออกของที่สองนั่น
ครับ
บาทนี่ก็ เขาหอมาสองคนมันว่าล่ะ
ครับผม
อ๋อเนี่ยมันก็หกอยู่แล้วนะพอหมอทำตี
ครับ
แล้วก็อยู่เสียกับซีอยู่แล้ว อืมเขาหอมาสองคน เออ บาทก็เลยตีหกสี่สอง
ที่ตีให้เพิ่นก็ตีหกสี่สองหก
นั่นละเขาตีให้หกสี่สองละแต่ว่าเลขล่างมันออกอย่างก่อนฮะ
ครับ งวดหกสี่สองบ่ครับ
อ่านั่นละ
เลขล่างมันออกศูนย์เก้า ศูนย์เก้า
บ่เออนั่นแล้ว
ครับ
ศูนย์เก้ามันก็ยังกระเด็นศูนย์ให้เข้าเจ้าอยู่เข้าเจ้าโทรมาเอา
อืม
เด่นศูนย์ให้เข้าเจ้าอยู่
แต่ว่าคือความฝันนี่ตีให้กระเจ้าถือทั้งสามตัวเลย
เออทั้งสามตัวเลย
โอ้กระเจ้าว่าถือ
บาทงวดวังหันนั่นงวดวังหันน่ะถามมันได้ลอตเตอรี่สองใบเรียกนา
กันหยังบ่
ชุดหนึ่งเรียกหลังชุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
วังหัน บาทนี้งวดนี้เอาว่างวดนี้เลยเนาะมันจะว่ายากเนาะ
ครับผม
เพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็ถูกแล้วสามงวดนะ ให้ให้ให้คลิปแรก อยู่ทำลำไย
งวดนี้บ่ครับนี่
เก้าเก้าหนึ่งสองบอสที่ผ่านมาเนี่ยที่เพิ่นบางหันเนี่ยว่ามันออกสิบสองนี่
อ๋องวดที่ผ่านมามันบ่ครับ
ให้อยู่ทำลำไยคลิปแรก คลิปแรกเลยเด้
ครับ
เก้าหนึ่งสองเขาพอดี โอ้ว่าบาดนี้นี่งวดที่งวดต่อกันมางวดที่สี่ได้นี่
ครับ
งวดที่สี่ว่าสิให้มันถือสี่งวดซ้อนพุ่นละ
โอ๊ยผมก็บ่ได้มาเนาะ
โอ้
อ่า
งวดว่างหั้นก็ดาย
ถูกสามงวดเรียงกันแล้วแม่นบ่
ตะเกา
สามแล้ว
ตะเกามันเคยถือกนี่ตั้งแต่ตอนสมัยอยู่คำบอนกับสี่
อ๋อ
ครับ
งวดซ้อนก็เคยเคยถือก
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่มีบ่ได้ทายบ่มีผู้ใดมาทาย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ตอนอยู่ถ้ำปองก็เคยถือกสี่งวดซ้อนก็เคยถือก
ครับ
บาดมาหินอยู่วัดนี้ก็สิให้มันถือกสี่งวดซ้อนคือกัน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอมาทำอาศัยว่าเลขนั่งเอาแน่ฝันแน่นะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าหนึ่งที่ผ่านมาหนึ่งหันนั่งเนี่ย
ค่ะ
นั่งเออเข่าทาอยู่ไว้มันมันเห็นเด่นสัตว์เนาะ
อยู่ถ้ำลำไยนั่นนะ
ค่ะ
นั่งสมาธิจังสินะนั่งสิอธิษฐานขอเอาเลขก่อนนะมันสิได้บ่นอว่า
ครับ ครับ
เฮาก็ทำความเพียรมาโดนแล้วเนาะ
ครับผม
ว่าจะรับตาลงบ่ได้พ่อสองนาทีดอก เห็นเลย เออ เห็นชัดเจนได้ไหม
พอเข้าสมาธิก็คือ
ค่ะ
เห็น
ลอยมาเลยบ่ครับ
เห็นบ่ร้อยมันเห็นมาเลย
บ่
เห็นอยู่ตอนหน้าเลยว่าเป็นเป็นเลขสอง
อื ม
โอ
โอ้้มันชัดเจนปานนี้มันงามปานนี้เพราะปานเขาพิมพ์เอามันต้องออกแน่นอนเลยนะเพราะเพราะว่าถ้ามั่นใจปานนั้นเด้
ครับ
เพราะว่านั่งแล้วมันเห็นทันทีแล้วก็งามพร้อม
ค่ะ
อืม
คันเลขตัวงามพร้อมมันต้องออกแน่มั่นใจว่าเลขสองต้องมาแน่นอนนะบ่สิบกันไว้มัน
ครับผม
เลยคนก็มาทายหลายอยู่ดอกมื้อนั้นหลายคนอยู่ก็ให้เขาเจ้าเด่นเด่นสองไป มันตอนคลิปแรกมันก็ให้สองอยู่แล้วเนาะ
ครับ
คลิปแรกก็ให้เก้าหนึ่งสองมันก็ออกศูนย์หนึ่งสองมันบ่ถึงมันบ่ถึงว่าเจ้าตัว
<laughs>
เอ้ย โอ้สองตัว
ค่ะ
อืม
นี่ก็ครับพอแรงแล้วครับ บ่ต้องฮอดสามดอก
อืม
เอาสองตัวนี่ก็คักแล้ว
เออ บาดนี้
สองตัวนี้ละ
ผมว่า
งวดนี้เนาะ
พอ
ครับ
งวดนี้กะแต่ว่าเห็นอยู่เด้หั่นกะกะกะบ่แม่นบ่ชัดเจนกะแต่ว่าหั้งเห็นอยู่ แต่ว่ามัน มันยังบ่ทันชัดเจนคัก
ครับ
ถ้าเห็นเห็นอยู่ เห็นเห็นอยู่เด้แต่ว่านั่งนั่งหลับตานี่ละมานั่งตอนสินอนนี่ล่ะน้องนั่งอีกคือเก่ากันนะวะ
ครับ
เลยนั่งสินั่งก่อนหรือสิไหว้พระก่อนนอนนั่งคิดอยู่
ครับ
เลยมาขอนั่งซะก่อนให้มันสงบซะก่อนไหว้พระมันจังสิบ่ผิดเพี้ยนอักขระพยัญชนะ
โอ๊ยผมคือรุ่นแท้นี่ฮึ
มัน ฮะ
ผมคือรุ่น
อ๋อ
มันมันสิบาปเด้คันคัน
แท้แหม <laughs>
คันสวดมนต์ผิดอักขระพยัญชนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าครูบาอาจารย์ว่าสวดมนต์ต้องให้ใจสะอาดบ่บ่วอกแวกบ่
ครับ
บ่อุปทานไปเกี่ยวของอันนั้นอันนี้นะ
ครับผม
ค่ะ
บาดคันทาไปเกี่ยวของมันสิบ่สะอาดแจ่มใส
ครับ
ค่ะ
เอาเวลาสวดมนต์นอนต้องให้มันสะอาดเลยบ่ให้ไปอุปทานกับอันนั้นอุปทานกับอันนี้บ่ให้ไปคิดอันนั้นบ่ให้ไปคิดอันนี้ให้คิดแต่ว่าเฮาต้องทำบุญตอนนี้
ค่ะ
ทำบุญแผ่เมตตาพุ่งไปทางเมตตาอย่างเดียว
ครับ
คือว่าให้สรรพสัตว์ทั่วโลก ทั้งมนุษย์และเทวดา ทั้งภูตผีปีศาจ ทั้งม่านพรหมยมยักษ์อิหยังอินพรหมยมยักษ์ก็สร้างแล้ว
ครับ
ก็แผ่ให้เบิดสุดแนวหั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากแผ่เมตตาแปดทิศสิบทิศแล้วแล้ว แผ่เมตตาใหญ่แล้วแล้วก็ อ่าเฮาสิสวดมนต์ต่อก็แล้วแต่อัธยาศัยกันบ่เมื่อยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
สินั่งสมาธิต่อก็แล้วแต่
ครับ
บางมื้อก็เอาต่อเด้เพราะว่าเมื่อยก็อดเอานะ
ครับ ครับผม
ให้ได้ก็เฮาก็อยู่ฮู้อยู่แล้วว่าอายุเฮาบ่หลายมันต่อไปนี้มันก็สิตายแล้ว
ค่ะ
บาดก็เลยว่าทำบุญแหน่ อ่าดีกว่าเฮาสิบ่เฮ็ดนะ
ครับผม
บาดนี้ก็นั่งสมาธิก่อนก่อนไหว้พระเด้
ครับผม
ค่ะ
ลองมันก่อน ลองมันแบบนี้ลองมันก็ว่าซั่นได้นั่ง พอมาทำ อธิษฐานบ่คือหมู่ดอกเพราะว่า มันก็เรียนมาแนวไผแนวมันเนาะ
ครับ ครับ
อันเรื่องสวดมนต์น่ะมันสวดมาเบิดพอแห้งคักแล้วล่ะ
ครับ
จังว่าอาจารย์อยู่ถ้ำลำไยเพิ่นละว่าให้ อันพอมาทำเจ้าบ่ยัดถ้ำบ่ว่าซั่น โอ้ยถ้ำผมมันเต็มแล้วมันสิไปยัดเข้าหม้องใดเนาะบาดว่า <laughs> มันเป็นหยังจังว่าเต็มติเอาสวดมนต์แล้วล่ะเออสวดมนต์ก็คือถ้ำแล้วล่ะ เออเจ็ดตำนานมันก็เต็มแล้วมาเบิดล่ะ
อืม
สิบสองตำนานก็เอาแล้วเนาะมนต์พิธีก็เอาแล้วเนาะฉบับน้อยฉบับหลวงอิหยังก็เอามาเบิดล่ะ
ครับ
จ้ะ
มันเต็มแล้วเด้ไปยัดกับหมองได้อีก
บัดนี้ก็เลยขอนั่งละซะก่อนบัดนี้นั่งเป็นจั่งใดล่ะบัดนี้พ่อ
เออก็เลยนั่งบาดนี้ นั่งบาดนี้เอ๊ะมันสิออกหรือบ่ออกก็ยังบ่รับประกันเด้
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเห็นอยู่เห็นเห็นฮู้ว่าเห็นอยู่แต่ว่าเห็นบ่บ่ชัดเจนปานใดแต่ว่าฮู้ว่าเป็นเลขอันนี้อยู่
ครับครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าเห็นเลขห้า
โอ
เห็นเลข้ห้าแต่ว่าเลขสี่อยู่ทางหลังเลขห้าเด้
ค่ะ
เอ้เลขตัว
เห็นเลขห้าแล้วมีเลขสี่อยู่ข้างหลัง
เออเลขสี่อยู่ทางหลังเลขห้า
อยู่อยู่ อยู่ อยู่หลังถัดจากเลขห้ามา
เออนั่นละ เอ๊เลขอันนี้เคยได้ยินคนเว้าว่ามันออกยากว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
เลขสี่กับเลขห้าเลขพี่เลขน้องมันบ่เคยออกจักเที่ยว่าซั่น
ครับ
มาบางนึงหันเขาก็วางที่ละให้พอมาทำ
ครับ
อันเลขศูนย์กับเลขหกมันบ่เคยออกจักเที่ยเขาว่า
ครับ
มันออกยากมันบ่เคยออกนำกันมันแล้วบ่เคยออกจักเที่ยเลขเป็นที่เลขออกยากเลขบ่
อืม ครับ
บ่ใครออกเขาว่า
ครับ
ตัวใดคนบ่มักมันออกพอมาทำว่า
ครับ
ถ้าแน่มึงได้ว่าซั่นมันก็ออกศูนย์หกอีหลี
อืม
ค่ะ <chuckles>
<laughs> บาดนี้ มานางเบิ่งมันเห็นเลขห้าเด้ก่อน
ครับ
เบิ่งคักๆมีเลขสี่อยู่ทางก้นมัน
ครับ
อ้าว เห็นเลขห้าแล้วก่อนก็จังมาเห็นเลขสี่
ครับ
มันสิออกบ่น้อคิดอยู่เด้
ครับ
แต่ว่าสิออกบ่ออกบ่รับรองเด้แต่ว่าออกขี้ไปซื่อๆดอก
บ่ก็ก็ตามที่เราเห็นน่ะเนาะครับพ่อ
แต่ว่าก็บ่ทันว่าให้เอฟซี ไปซื้อเด้
ครับ
ค่ะ
เออมันบ่ทันได้เข้าโค้งสุดท้ายเนาะ
เรา เราเว้าให้ฟัง
ค่ะ
เออเว้าให้ฟังซื่อๆ
ครับเว้าให้ฟังก่อน
ค่ะ
อย่าอย่าฟ้าวไปซื้อเด้
ครับ แล้วบัดนี้เห็นแค่สองตัวแม่นบ่ครับ
ค่ะ <chuckles>
เห็นสองตัว
อ๋อ
เอ๊เลขตัวนี้เขาได้ยินคนเว้ามาหลายคนแบบเลขศูนย์หกบางหันล่ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
เขาก็เว้าให้พอมาทำโอ้ยเลขศูนย์หกมันบ่ออกว่าซั่นเลขบ่เคยเบิดปีเบิดชาติมันก็บ่ออกว่าซั่น
<chuckles> ค่ะ
ครับ
โอ้ตัวคนบ่มักล่ะมันออกพอมาทำวางสิ
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดก็ว่าเอ้ยศูนย์หกมันสิไปออกแค่หยังเนาะซื้อศูนย์เจ็ดพุ่นว่าซั่นเขาว่า
<laughs>
เอาจักแล้วค่ามันบ่แน่เด้ของมันบ่แน่นี่ในโลกมนุษย์นี่ซั่นดอก อันใดมันก็เป็นไปได้เบิดว่าซั่น
มันบ่มีของแน่นอนครับ
บัดเลขออกมามันออกศูนย์หกเสร็จแล้วบัดนี้ตัวคนบ่มักกันหลามันออก
ค่ะ
อันนี้คือกันนี่แต่ว่าหัง พอมาทำบ่รับประกันเด้อย่าฟ้าวไปซื้อ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า เห็นเลขหาเด้ที่แรกเอ๊หามันก็จังมาดำคือลือขึ้นมาก่อนเป็นเลขหาเด้เด้
จ้ะ
มองเบิ่งคักๆเลขสี่เป็นตัวแดงๆบัดนี้
อ๋อสีแดงบ่ครับ
เอ้า
ตัวสีสีแดง
ตัวเลขสี่นี่มันสีแดงๆเด้
ป๊า ด
ไฟแดงหินหินอยู่เลขสี่ตัวแต่ว่าตัวเลขห้าเป็นปากกาสีดำ
ค่ะ
มันขึ้นก่อนแต่ว่ามันตัวเลขคือพิมพ์เอาดีเด้
อืม ครับ
ค่ะ
มันงามอยู่เด้ แต่ว่าเอ๊มันคือเป็นตัวสีดำมันสิออกบ่นอนนะ
อืม
ดีบ่ดีมันเสียงสนเฮาก็ได้เด้ตัวสีดำมันออกก็ได้เด้
ครับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามันขึ้นขึ้นจังเข้าพิมพ์เอาได้ไหม
ครับ
ค่ะ
เข้าพิมพ์เอานี่มันแต่ว่ามันตัวใหญ่เติบได้ตัวซ้ำพี่
ครับ
เป็นเลขห้าแล้วก็เลขสี่ทั้งหลังแต่ว่าเลขสี่เป็นตัวแดงๆมันเขาว่ามันบอกจักเทียดอกพอมาทำตัวนี้จะจะมาเว้าเลยเขาวางสิ
ครับผม ครับ
<laughs> คือกันละก็เลขศูนย์หกก็กันอย่ามาเว้าเลยเจ้าเลย
ค่ะ
ครับพอท่านถือให้ได้บ่
มันบ่ออกเลยว่าซั่น
ถือ ถือไว้
เอออย่าไปซื้อเด้ตัวนี้มันเพราะ <laughs> คือเลขมันบ่
ค่ะ
ครับ
มันเฮาก็นั่งเนาะ
ครับ กะที่เห็นกะ เลขห้าเป็นตัวสีดำเนาะครับเนาะ
เออ
เลขห้าเป็นตัวสีดำ
แต่ว่าเลขหลังตัวเลขตัวซีนี่เป็นสีแดง
เลขสี่เป็นสีแดง
เออมันสลับสีให้เบิ่งได้แล้วเออ
อืมมันคนละสีเนาะ
เออแต่ว่ามันอยู่นำกันมันอยู่ทางหลัง
ครับ
เป็นหาสี
นี่บ่มันเฮี้ยงข้างกันมาแบบนี้เลยแม่นบ่ครับ
เออจังสีเลยนี่
ครับ แต่ว่าแค่คนละสีซื่อๆ
เออคนละสีเสื้อ
ครับ
แต่ว่าห้วยมันเลขตัวนี้เขาว่ามันบ่ออกจักเทียเขาว่า
ครับ <laughs>
<laughs> มันออกบ่ได้เขาว่า
ค่ะ
เออ
เอาเฮาก็บ่ได้ว่ามันสิออกเดะล่ะพ่อก็คือเฮาก็เว้าตามที่ที่เห็นเนาะ
เออล่ะ เออ
เพราะว่ายัง
เออ
ยังงวดที่แรกเห็น งวดว่างหั้นเห็นเก้าหนึ่งสองมันก็ยังออกหั่นเดะ ออกสิบสองเนาะ
เออนั่นแล้วว่าถ้าศูนย์หกเขาก็ยังว่ามันบ่ออกเนาะ
ครับ มันก็ยังออกเนาะ
จ้า
เศร้าเจ้าอย่ามาเว้าเขาว่า
ค่ะ
เออ
เลขศูนย์หกมันบ่ออกดอก
ครับ
ค่ะ
อิหยังมันก็เป็น
ข่อย
งวด
ไปได้
ว่ามักคือแห้งว่าซั่น
นี้พอมาทำนั่งสมาธิก็ได้ห้าสี่เนาะค่ะก็บ่แน่เด้เนาะ
เออนี่ละได้ นั่นแล้วแต่ว่า
มันบ่มีหยังแน่นอน
เขาว่าคลิปแรกข่อยก็เห็นบ่ว่างั้น
ครับ
เก้าหนึ่งสองกับคลิปแรก
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คลิปแรกคือกันข่อยก็
ครับ
ค่ะ
บ่มั่นใจคือกันเด้อ
<laughs>
แต่ว่าเห็นอยู่ นะ
ของหมู่นี้มันของบ่มีฮากพ่อมันมั่นใจ
เออ
ค่ะ
บ่ได้ดอก
แม่นอยู่ดอก
ถ้าคือ เอาแค่เราเห็นเราก็บอกแค่เป็นแนวทางเนาะผู้ใดอยาก
อืมเออ
ค่ะ
ผู้ใดอยากซื้อก็ไปไปหาซื้อเนาะแม่นครับ
เห็นก็คือว่าเห็นมันบ่ล่ะ
เราก็เว้าไปตามนั้นคือว่าล่ะ
เออบ่เห็นก็เฮาก็ว่าบ่เห็นนี่เห็นก็เฮาก็ว่าเห็น
ครับ ก็ก็ ก็บ่แน่เดะ เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งอยู่แม่นบ่ บางคนเพิ่นได้เลขตัวนี้มาแม่นบ่
เออ เออนั่นแล้ว
เพิ่นก็สิคิดคือกันว่าเลขตัวนี้ทางใดไอ้บ่
เฮ้จังว่าข้อยก็ว่าอยู่
บ่ออกบ่ออกแม่นบ่
ค่ะ
มามันคือจังได๋จังซี่แต่ว่าเห็นได้อีหลีเด้
อืม
จ้า
ครับ
อันพอมาทำว่าเห็นก็คือเห็นนะ
ครับ
จ้า
บ่เห็นก็คือบ่เห็นคือจังข้อยเห็นเลขสองว่าหั่นล่ะ
ค่ะ จ้า
ครับ
เห็นเลขสองงามบักอย่างคักเลยปานพิมพ์โม
จ้า
มันก็ออกสิบสอง
ครับ
จ้า
ไอ้ ไอ้ รอบนี้ห้ากับสี่ตัวใดงามกว่ากัน
ทอกันมันงามทอกัน
แต่ว่าคนละสีซื่อ
อ๋อ
คือจังเขาพิมพ์โมมาได้มานี่ไหม
ๆ โอ
อ๋อ้ค่ะ
แต่คนละสีซื่อๆติ
อืม คนละสีซื่อ
เอาเอาเอา มันก็
คือจังเขาพิมพ์
ครับ
อันมาให้เฮาเบิ่งนี่
ครับ มันก็เว้ายากเนาะคนละสีเนาะ
ค่ะ
เออแต่ว่าตัวสีมันแดงๆเนี่ย
ครับ
เป็นปากกาสีแดงของเขา
ครับ
ค่ะ
ตัวหาเป็นสีดำ
<laughs> เออ ตัว
ค่ะ
ครับ
หาสีดำ
เอาบัดนี้ก็ชัดเจนแล้วครับ
<laughs>
ค่ะ
เอฟ ซีที่เพิ่นฟังอยู่เพิ่นก็สิพอสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะครับเอาก็ซั่นก็ขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายๆครับที่แบ่ง
เออ เออ ครับ
ค่
ปันเนาะ
ครับ
ะ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายอาจสิมาหาอีกอยู่ดอก
ครับครับ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเมื่อ
ะพ่อ
<laughs>